จัดได้ว่า จัดได้ว่าผมพลาดนะครับ ผมพลาด เนื้อเรื่องเนี่ยผม จะตัดไปที่เดิมไง แต่ว่าผมกดข้ามนะครับ กดข้ามแล้วมันไม่ต่อเนื่อง แล้วมันข้ามเนื้อเรื่องไปนะครับ โอ้โห คือผมต้องรอคลิปจากทางบ้านนั่นแหละนะครับ รอคลิปหาคลิปนะครับ ที่เขาเล่นไม่อัดคลิปนะ ไม่มีเสียงพูดนะนะครับ ผมจะยืมเสียงเขานะครับ ยืมของเขา ก็คือ <laughs> ยืมของเขามาอ่านนะครับ โอเคประมาณนั้นแหละนะครับ มันมีไม่กี่ช่องนะครับ ที่ลงลงอะไรนะ ลงคลิปอ่ะ เดี๋ยวรอคลิปนั้นลงคลิปก่อนนะครับ ผมค่อยแบบว่ายืมคลิปหน่อย โห ผมเผลอข้ามอ่ะ ผมก็ไม่กล้าทำต่อดิ ถ้าเกิดมันไม่ได้ ผมอาจจะไม่ทำต่อนะเนื้อเรื่องอ่ะ กูกดข้ามแล้วแม่งข้ามเนื้อเรื่องอื่นเลยอ่ะ ผมนึกว่าจะไปต่อที่เดิมให้ไม่ใช่นะครับ โอ้โห แม่งเอ้ย เสียดายว่ะ โอ้ น่าจะฉลาดหน่อยนะครับ ไม่น่ากดข้ามเลยอ่ะ น่าจะกด กดไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงเนื้อเรื่องช่วงเดิมอ่ะ อันนี้แม่งรีบไปหน่อยนะครับ วายเอ้ย เสียดายว่ะ คลิปอาจจะปัญญาอ่อน หรืออาจจะมั่วนิ่มนะครับ บอกไว้ก่อน เพราะว่าแม่งไม่น่าเลยว่ะ เสียดายมากเลย โอ้ ทำตั้งนานต้องมาทิ้งละครับ เนื้อเรื่องก็ใกล้จบแล้ว กูก็แม่งมาสร้างปัญหาอีก <laughs> เดี๋ยวหาทางแน่นอนครับ ตอนนี้ก็เล่นไอ้นี่ไปก่อนแล้วกัน ถือโอกาสเอาให้มันครบๆทุกตัวซะนะครับ ถือโอกาสนี้มันครบทุกตัวซะ อะไรวะเนี่ย โอ้ หกสิบคะแนนเลยเหรอ เล่นเยอะจังวะเฮ้ย กูได้ที่สองโอเค นึกว่าได้ที่สี่แล้วทำไมนะเมื่อกี้เนี่ย อารมณ์มันแบบว่าได้ที่สี่มากเลยเมื่อกี้นี่ มันให้เงินมาเยอะๆเนาะ ต้องรีบเล่นหน่อยนะครับ ช่วยไม่ได้ วันนี้ก็เล่นอันนี้แล้วกัน แม่งเอ้ยเนื้อเรื่อง โอ้ มันเล่นซ้ำไม่ได้เนื้อเรื่องอ่ะ โอ้แม่งเหี้ยมากนะครับ คือไม่จะให้สมัคร ไอ ดี แล้วไปเล่นใหม่ มันก็ยังไงยังไงอยู่นะ ไอ้เหี้ยสมัคร ไอ ดี ไปเล่นใหม่กูฆ่าตัวตายอ่ะ โอ้ไม่เล่นเลยนะครับ กูไม่เล่นเลย ช่างเถอะนะครับ ไม่ค่อยมีคนอ่านหรอก <laughs> ไม่ค่อยมีคนดูหรอกไม่เป็นไร แม่งเอ้ยกูทำเกรดสะสมไง บ้าจริง วันนี้ไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องเลย วันนี้เล่น <laughs> แบบนี้ไปนะครับ <laughs> เอาเถอะถือซะว่าพักผ่อน เดี๋ยวค่อยไปหาคลิปหาทางเอา กูไม่เล่นใหม่แน่นอนอ่ะ เผลอกดข้ามเนื้อเรื่อง ถามว่าข้ามเยอะไหม มันก็เยอะนะ อ่านทีแม่งก็หลายนาทีบางคนเลยนะครับ ข้ามเป็นยี่สิบสามสิบนาทีอ่ะนะครับ บอกตรงนะนี่ตรงนะ ข้ามเยอะมาก <laughs> โอ้เสียดายว่ะ เนื้อเรื่องมันก็ยาวเกินนะครับ คือประเด็นเนื้อเรื่องมันยาวด้วยไง ไม่ใช่ว่าแม่งเนื้อเรื่องสั้นๆนะครับ อืม เดี๋ยวนะผมผมเดี๋ยวผมพิจารณาแล้วกัน ที่สาม มึงจะสุ่มไปด่านเดิมให้กูไม่ได้เลยเว้ย เย็ดเปียก ไปเลยเลยดูเลย เดี๋ยวค่อยๆเล่นทีละเล็กทีละน้อยครับ สิบนาทีสิบนาทีพอ สิบนาทีพอ ถือว่าวันนี้ผมพักผ่อนหน่อยแล้วกันนะ เดี๋ยวรอช่องอื่นเขาลงคลิปก่อน เขาก็ยังเล่นไม่จบเหมือนกัน มันกูจะรีบไปหน่อย อุ้ยอ่ะเฮ้ยยังถึงเนาะอีแม่งเกือบตก เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเชื่อนเลย เหี้ย อย่าโดนน้ำแข็งนะมึง เหี้ย นี่แหละเขาเรียกว่าเซียน เฮ้ยอันนี้เขาเราใช้เข้าเขาอ่ะใช้ได้ว่ะ เฮ้ย เอ้ยอ่ะ สวย แหมเอ้ยใครรู้วิธีเล่นเนื้อเรื่องซ้ำบ้างอะ เล่นเนื้อเนื้อเรื่องซ้ำเลยไหม กูไม่มีอารมณ์เล่นเกมแล้วตอนเนี้ย <laughs> โอ้ ไม่อยากเล่นเลยตอนเนี้ย หงุดหงิดมากเลย อารมณ์ไหนก็ไม่รู้ ตัดจบแบบละครไทยเลยเนื้อเรื่องอะ <laughs> ควายเอ้ย อย่าช้าดิเวนเร็ว รู้สึกเสียดายเข้มข้น จุบจุบ อะไรเนี่ย โอ้ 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 ยอ่ะ โอ้ยโอ้ยอ่ะโอ้ย อุ้ยราบลื่นราบลื่นนั่นแหละสวย ไปเลย เอายี่นะไปก่อนกู ที่สองอยู่ดี เริ่มเจ็บคอแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมหาทางทำเนื้อเรื่องกลับมาแน่นอนครับ รอก่อนรอก่อน รอเขาลงคลิปลงอะไรก่อน <laughs> ขอยืมชาวบ้านหน่อย ไม่มีทางเลือกจริง โดดข้ามระเบิดแม่งเลย มีหนึ่งก็ต้องมีสอง โอ้ยเฮ้ยไปแล้วโอ้ย กูโดนไม่ได้สักอย่างเลยนี่วะเนี่ย มาเร็ว สวย มานี่ก่อนเออ ว้าว อุ้ย <laughs> โอเค ไปเดี๋ยว ดูรอบตัวแล้วก็ลุย ประมาณนี้ นี่ด่านสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย น่าใช่ เล่นทั้งหมดไม่ไหวนะครับ เพราะมันจะยาวเหี้ยๆเลย เหรียญเงินมันเยอะไปหน่อยซื้อได้แค่ทุกตัว <laughs> แทบทุกตัวนะ ไม่ใช่ทุกตัว เดี๋ยวกลัวลายลายลายเด้งด้วยเอาไว้ก่อน ลายเด้งไม่ดี วิ่งช้าจังวะ ไม่ได้ดังใจเลย เฮ้ยอะ เฮ้ยอะ กูวิ่งเฉยๆกูก็ผ่านได้แล้ว เอากระโดดสูงมา เฮ้ยอะ เขาเอาไปใช้ช่วงนี้รู้ไหมน้องชาย เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยอย่า กระโดดสูง เขียนอ่ะ โอ้ยเอ้ยกู <laughs> โอ้ กูยอมแพ้แล้วแหละ โอ้ เลิกเล่นเกมแล้วไปทำอย่างอื่นดีไหมเนี่ย <laughs> โอเคกูเล่นเลิกเล่น โอ้ โอเคครับคุณผู้ชมเอาที่นี้นะครับ เดี๋ยวเนื้อเรื่อง <laughs> ค่อยว่ากัน <laughs> บ้าที่สุดเลยอ่ะ ใครที่เข้ามาชมฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ